สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และในวันนี้เรามากับเกม Poppy Playtime กันอีกครั้ง เพราะว่าในวันนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกเทป วี เอช เอส เทปที่ สาม ที่มีชื่อว่า Restricted Restoration ดอท เอ็ม พี สี่ นะครับ และผมคิดว่าเทปนี้น่าจะเป็นเทปที่สำคัญพอสมควรเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีความยาวเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้น แต่มันก็ทำการเฉลยอะไรบางอย่าง ที่เป็นคำถามที่ยังคงค้างคาอยู่ในตอนนี้ ให้มันกระจ่างมากขึ้น แต่มันก็กลับสร้างความลับ และก็คำถามอะไรเพิ่มเติมอีกมากมาย ให้เราต้องมาค้น และก็มาเจาะลึกกันในวันนี้นั่นแหละครับ โดยย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำการเจาะเนื้อหาโดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้เป็นการ reaction นะ เพราะว่าผมดูมาหลายรอบแล้ว แต่ถ้าหากคุณผู้ชมคนไหนอยากจะได้ความรู้สึกหลังดูครั้งแรก ก็แนะนำให้ไปดูกันเองก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันน่ากลัวเอาเรื่องเลย แต่ถ้าหากใครไปดูกันแล้ว หรือว่าไม่สนแล้วครับ อยากจะดูคลิปวิเคราะห์เลย ก็สามารถดูได้เลยในตอนนี้ครับ สำหรับฉากแรกนี้ คุณผู้ชมทำการจดจำไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าในเทป วี เอช เอส ที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นั้น มันมีการสลับไทม์ไลน์กันเล็กน้อย และเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนึงภายหลังละกันนะครับ ไป เริ่มมาครับจะเป็นฉากผ่าตัดอะไรบางอย่างนะครับ อ่า และภาพก็จะจับไปที่ตัวบรอนครับ ซึ่งก็เป็นตัวเอกของ วี เอช เอส เทปนี้นะ ซึ่งดูจากสภาพของบรอนเนี่ย ดูท่าจะพังมากๆเลยครับ นี่ก็อาจจะเป็นต้นเรื่องของเทป วี เอช เอส เทปนี้หรือเปล่า เพราะว่าเทปนี้มันก็มีชื่อว่า Restoration หรือว่าการซ่อมแซมฟื้นฟูนั่นเอง และหลังจากนี้จะเป็นการเฉลยปมอะไรบางอย่าง ที่หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเป็นการ confirm แล้วว่าคำตอบที่เรากำลังตั้งคำถามอยู่นั้น มันถูกต้องนั่นเอง
Test subject is fifty-nine-year-old Thomas Clark, a full-time employee at Playtime Co. since nineteen fifty-five.
โอเคครับ ในประโยคนี้เนี่ยทางนักวิจัยหรือว่าหมอนะครับ ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นทั้งสองอย่างเลยหรือเปล่า แต่ว่าเธอทำการมาพูดว่าตัวทดลองนั้นเป็นชายอายุ ห้าสิบเก้า ปี มีชื่อว่าโทมัสคลาร์ก และเขาได้ทำงานเต็มเวลาในโรงงาน Playtime Co ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า ในจุดนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลย เพราะว่านี่เป็นการ confirm แล้วว่าเหล่าตุ๊กตาที่เราได้เห็นในเกมเนี่ย แท้ที่จริงแล้วพวกเขาก็คือมนุษย์ที่ได้ถูกดัดแปลงกลายเป็นตุ๊กตานั่นเองครับ เขาอะและนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่พวกเขาเนี่ยมีเลือดไหลออกมาในตอนที่เขาเจ็บตัว หรือว่าเสียชีวิตอะไรประมาณนั้น อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย แต่ก่อนเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้มีการแบบว่าเอออธิบายอะไรอย่างชัดเจน แต่ว่าเทปเนี้ยเป็นหลักฐานชิ้นแรกเลยที่เขาทำการ confirm แบบนั้นนะ แล้วก็อันนี้ทำการ pause แล้วก็มาพูดอะไรเล็กน้อยถึง background ด้านหลังเธอละกัน ด้านซ้ายมือเราจะได้เห็นตัวบันโซบันนี่ที่ถูกแยกชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการทดลองเหมือนกัน ด้านหลังเราจะได้เห็นหัวของ พี เจ พักอภิล่า แล้วก็ตรงนี้เป็นตุ๊กตาของฮักกี้วักกี้ครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนในการเอามาทดลองทดสอบอะไรแบบนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือรูปภาพรูปนี้เลยครับ รูปภาพรูปนี้เนี่ยเป็นรูป anatomy ซึ่งผมคิดว่านี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองในการเปลี่ยนแปลงอวัยวะนั้นให้กลายเป็นตุ๊กตาก็เป็นได้นะครับ สังเกตจากร่างกายของ Anatomy อันเนี้ยมันดูแบบคือมันไม่ได้มีผิวหนังเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกเส้นเลือด หรือว่าชิ้นส่วนสำคัญอย่างเช่นหัวใจอะไรแบบเนี้ยมากกว่านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือข้างหลังหน่อย เราจะได้เห็นโปสเตอร์ของบรอนอีกด้วย ซึ่งมันก็คือโปสเตอร์โปสเตอร์นี้เลยครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเนาะ
Six months ago, he was diagnosed with terminal lung cancer. Now, Mister Clark, of sound mind, has volunteered for this experiment.
โอเคครับ หลังจากนี้เนี่ยเธอได้บอกว่าตัวทดลองอย่างโทมัสคลาร์กเขาได้ทำการตรวจสุขภาพตัวเอง และเขาก็ได้รู้ว่าตัวเขานั้นเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ซึ่งก็ confirm เลยว่าเขาจะเสียชีวิตอย่างแน่นอนในภายหลัง ดังนั้นตัวเขาเลยอาสาสมัครมาทำการทดลองนี้นั่นเอง ซึ่งมันก็คงจะไม่แปลกใจใช่ไหมครับ คือคนหนึ่งที่อุทิศตัวทำงานในโรงงาน Playtime Co แล้วก็อาจจะรู้ว่าโรงงานนี้เขาได้ทำการทดลองในการเปลี่ยนคนให้กลายเป็นตุ๊กตา และทางเดียวที่เขาจะสามารถอยู่รอดไปได้ ก็คือการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นตุ๊กตานั่นเองครับ แต่ว่ามันยังมีความเป็นไปได้อยู่ว่าตัวเขาอาจจะได้รู้เพียงเบื้องต้นเท่านั้น นั่นคือทางโรงงาน Playtime Co เนี่ยเขาได้บอกว่ามันจะมีทางที่รักษาเขาหายอยู่ แต่ก็อาจจะไม่ได้คิดว่าการรักษาเขาให้หายนั้นมันได้เป็นการเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นตุ๊กตาบรอนขึ้นมา ซึ่งนั่นแหละครับ ก็อาจจะส่งผลอะไรบางอย่างภายหลังก็เป็นได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะ
We have eye movement. Can you hear us, Thomas?
อ่า ตอนนี้ครับ เมื่อกี้เนี่ย อ่า มีคนได้ทำการถ่ายบรอนนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยดูสภาพแล้วคือผุพังมากเหมือนกับตอนแรกเลย ดูจากสายตาของเขาแล้วเนี่ยเขาดูกังวลเป็นอย่างมากเลยครับ คือเขาสับสนแล้วก็ อ่า งงไปหมดเลยว่า เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ ดูสายตาดีๆนะฮะ
We have eye movement.
ดูครับ
Can you hear us, Thomas?
มองขึ้นซ้ายขวามองอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าตื่นตระหนกเป็นอย่างมากเลย แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย เขาก็ได้ทำการพูดว่าได้ยินฉันไหมโทมัส แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ก็ทำให้ตัวบรอนนั้นไม่สามารถพูด หรือว่าสามารถตอบสนองได้นะครับ แต่มันมีจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยครับ พอดีว่าระหว่างตัดต่อเนี่ยก็รู้สึกได้ขึ้นมา คือในตอนที่นักวิจัยอีกคนหนึ่งที่ถ่ายกล้องอยู่เนี่ย เขาทำการพูดว่าได้ยินฉันไหมโทมัส บรอนทำการเหลือบลูกตานะครับ มาที่กล้องหรือว่ามาที่ตัวนักวิจัยนั่นแหละ ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าตุ๊กตาบรอนที่เราได้เห็นอยู่ในตอนนี้ คือโทมัสคลาร์กจริงๆ และในตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่งงแล้วก็สับสน และก็รู้สึกแล้วก็รู้สึกกลัวมากๆเลยครับว่า เฮ้ย ทำไมตัวเองถึงกลายเป็นแบบนี้ แบบรู้สึกได้เลยว่าเขากลัวจนถึงขีดสุดมากๆเลยแหละครับ ประมาณนั้น เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ
Can you hear us, Thomas?
eleven ninety-nine displayed much more disorientation than we expected. Subsequent mental testing metrics were also cut practically in half.
ในประโยคนี้มีจุดที่น่าสนใจอยู่ สอง จุดด้วยกัน จุดแรกคือโทมัสคลาร์กหรือว่าตุ๊กตาบรอนตัวนี้ คือตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซึ่งมันอยู่ระหว่างกลางของการทดลองฮักกี้วักกี้และตัวมัมมี่ลองเล็กซ์ครับ นั่นหมายถึงในช่วงเวลานี้สามารถสังเขปได้เลยว่ามันเป็นช่วงก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อย่างแน่นอน และก็ในตอนนี้ตุ๊กตามัมมี่ลองเล็กซ์ยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมานะครับและผมขอให้ทุกคนจำในจุดนี้ไว้ให้ดีๆนะ เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ รออยู่ในตอนท้ายของเทป วี เอช เอส เทปนี้ และก็อย่างที่สองครับ คือเหมือนกับว่าตัวบรอนนั้น หลังจากที่เขาทำการทดลองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขารู้สึกกังวลแล้วก็สับสนเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่าสภาพจิตของบรอนเนี่ยจะไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับ คือแบบว่าคือนักวิจัยเขาทำการบอกเองเลยว่าค่าสภาพทางจิตเนี่ยถูกลดไปครึ่งหนึ่งเลย และเดี๋ยวเรามาฟังเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยแล้วกันนะ
It's just conjecture on my part, but I don't believe he knows where he is or what's happened to him.
และประโยคนี้เป็นการ confirm ถึงประโยคแรกเนาะ คือเขาเนี่ยมีความสับสนเป็นอย่างมาก แล้วก็มีค่าสภาพจิตที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นั่นเลยทำให้เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นอยู่ที่ไหน และเกิดอะไรขึ้นกับเขา คือเหมือนกับว่าลืมตาอีกทีนึงเนี่ยเขาก็ เฮ้ย นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย และฉันเป็นตัวอะไร คือเขาแทบจะจำตัวเองที่เป็นโทมัสคลาร์กไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมได้บอกไปนะครับ ในตอนนี้เออ เหมือนกับว่าเขารู้แล้วว่าเขาคือโทมัสคลาร์ก และนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่สายตาของเขาเนี่ยดูกลัวและก็ดูสับสนเป็นอย่างมากเลย แสดงว่าไอ้คลิปนี้กับคลิปนี้เนี่ยมันคือคนละช่วงเวลากัน แล้วเดี๋ยวภายหลังเนี่ยเราก็จะได้รู้เองว่าไอ้ช่วงเนี้ยคือช่วงไหน และไอ้ช่วงเนี้ยคือช่วงไหนกันแน่นะครับเนาะโอเคครับ
To make matters worse, the other experiments could tell eleven ninety-nine was different.
โอเคครับ ตัวของนักวิจัยเองเธอได้ทำการพูดต่อว่าที่มันแย่ไปกว่านั้น นั่นคือตัวทดลองตัวอื่นๆ อาจจะรู้ว่าตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มันมีความแตกต่างนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นการตอบโจทย์ทฤษฎีที่ได้ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ chapter แรก เพราะว่าการทดลองก่อนหน้านี้เนี่ย มันคือการทดลองที่เปลี่ยนเด็กให้กลายเป็นตุ๊กตา แต่ว่าการทดลองของโทมัสคลาร์กมันเป็นการทดลองที่แตกต่างกันออกไป คือเขาเป็นพนักงานมาก่อนที่ได้ถูกเปลี่ยนกลายเป็นตุ๊กตา และนั่นก็เลยทำให้ตัวทดลองตัวอื่นอาจจะรู้ว่าบรอนตัวนี้มันไม่เหมือนกับพวกเขาประมาณนั้นนะครับ และนี่แหละครับ มันก็นำมาสู่ฝันร้ายที่โทมัสคลาร์กจะไม่มีทางลืมเลือน ไปดูกันต่อครับ นี่ครับ หลังจากนี้เราจะได้เห็นว่าโทมัสคลาร์กเนี่ยเขาทำการขยับตัวนะครับ ผ่านกล้องวงจรปิดเนาะ แล้วก็ทำการหันไปทางขวาครับ จะเห็นว่าจะมีตุ๊กตาทำการมองแบบว่ามองเหมือนเออไอตัวเนี้ยมันมันไม่ใช่เหมือนกับพวกเรานะประมาณนั้นนะครับซึ่งการที่เขาได้รับรู้แบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ไม่สามารถมาบงการจิตใจของบรอนตัวนี้ได้หรือเปล่าก็เลยทำให้พวกเขารู้ว่าบรอนตัวนี้คือ Imposter นะครับประมาณนั้นโดยในตรงนี้จะมีตัวของ พี เจ พักอภิล่าเนาะมีมินิฮักกี้วักกี้นะครับแล้วก็จะมี Candy Cat ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวฮักกี้วักกี้ที่เป็นตัวสีฟ้าเนาะไม่ใช่คิสซี่มิสซี่นะฮะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันตัวคิสซี่มิสซี่เขาไม่มีทางทำร้ายใครก็ตามถึงแม้ว่าใครคนนั้นจะเป็นตุ๊กตาเหมือนกับเธอนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ก็หันไปทางซ้ายมือครับ แล้วก็ เรียบร้อยฮะเหมือนว่าตัวของบรอนนั้นจะถูกใครบางคนเนี่ยทำการ ฟาดไปที่หน้าเต็มๆเลยนะครับซึ่งผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นตัวฮักกี้วักกี้เมื่อกี้นะที่แบบว่าเออทำการหันไปปุ๊บขยับเลยละกันแล้วก็ฟาดหน้าไปเลยหนึ่งทีนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ คุณผู้ชมจะเห็นว่า มันมีอันนี้มีแคทบีเนาะมินิฮักกี้วักกี้แคทบีมินิฮักกี้วักกี้เหมือนกันไอตัวนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่า พี เจ พักอภิล่าเนี่ยเหมือนกับ เขาทำการอ้าปากครับ เนี่ยสังเกตว่าลิ้นจะทำการขยับเนาะ ก่อนที่ภาพจะตัดไปนะครับคือตอนแรกเนี่ยเหมือนลิ้นอ่ะมันจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะคือมันจะอยู่ตรงขอบๆนะครับแบบนี้เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ กำลังจะขยับปากนะครับเหมือนกับว่าจะ jump scare แหละเออจะแบบมาฆ่าบรอนให้ได้เลยแต่ว่าฮักกี้เนี่ยขอเปิดก่อนประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เมื่อเรื่องราวได้เกิดขึ้นแล้ว ทีมนักวิจัยเนี่ยเลยทำการ รีบมาหาบรอนอย่างรวดเร็วเลยครับแต่ว่าคือดูจากสภาพเนี่ยเลือดสาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าบรอนเนี่ยจะนิ่งนอนแน่นิ่งไปเลยแหละครับแต่ในจุดนี้ มีสิ่งที่น่าสนใจมากๆอยู่นะครับนั่นคือถ้าเราทำการขยับไปทีละเฟรมทีละเฟรมเนาะในตอนที่ นักวิจัยเนี่ยทำการวิ่งเข้ามานะครับเราจะสามารถสังเกตได้ว่า นี่ครับ มันมีสัตว์ประหลาดขาสีชมพูแล้วก็ มือเหรอหรือว่าตัวอะไรไม่รู้ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยทำการขยับครับ เหมือนขยับหนีไฟประมาณนั้นอ่า สังเกตไหมฮะ นี่ครับให้เห็นชัดๆเลยนะนี่เราจะได้เห็นจากด้านบนตรงนี้เลยครับและดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาเดินสองขานะเออเนี่ยแล้วแบบกำลังวิ่งหนีด้วยความรวดเร็วเลยนะฮะซึ่งมันก็คือตัวเดียวกันกับที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เรามองไม่เห็นเนาะนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตัวละครนี้อาจจะเป็นตัวมัมมี่ลองเล็กซ์หรือเปล่าเพราะว่าตัวมัมมี่ลองเล็กซ์เนี่ยก็สีชมพูเหมือนกันไม่ใช่เหรอแต่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าในช่วงนี้ตัวมัมมี่ลองเล็กซ์ยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นดังนั้นตัวละครที่มีขาสีชมพู และมีเท้าหรือว่ามือที่เป็นสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นใครล่ะแน่นอนแหละครับนี่น่าจะเป็นตัวละครใหม่ของ chapter สามอย่างแน่นอนไม่ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้แล้วครับเราอาจจะได้เห็นตัวละครนี้ใน chapter ที่สามก็เป็นได้อันนี้ต้องรอดูเลยครับหรือว่าอาจจะเป็นคิสซี่มิสซี่เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าคิสซี่มิสซี่เนี่ยไม่ทำร้ายใครดังนั้นสัตว์ประหลาดที่สีชมพูเหมือนกันเนี่ยไม่มีตัวอื่นเลยครับนอกจากว่านี่จะเป็นตัวละครใหม่อันนี้ตื่นเต้นเลยครับรอดูได้เลยอ่ะเออ chapter สามต้องเจอแน่ๆนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็คือตุ๊กตาทุกตัวเนี่ยก็หลังจากที่ทำลายแล้วกระทืบแล้วก็หนีไปนะครับอ่าอันนี้ก็แบบเพิ่งมาไงเออ ก็ไม่ทันซะละฮะนอนแน่นิ่ง
They would have killed him had the research team not intervened, and even then there was still significant damage to the internal structures with some of the anatomy.
ในจุดนี้นักวิจัยเธอได้ทำการพูดว่าคือถ้าทีมนักวิจัยเนี่ยไม่ทำการวิ่งไปหาตัวบรอนก่อนบรอนก็อาจจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีชิ้นส่วนภายในหรือว่าโครงสร้างภายในที่เกิดความเสียหายอย่างหนักจนไปกระทบกระเทือนกับอนาโตมีของร่างกาย
Namely the larynx and the thyroid, having been completely devoured.
และเธอได้ทำการพูดต่อว่าไอ้จุดที่เสียหายเนี่ยมันคือกล่องเสียงและต่อมไทรอยด์ซึ่งเธอได้ย้ำเลยนะครับว่าไอ้ตรงกล่องเสียงแล้วก็ไทรอยด์เนี่ยถูกทำลายแบบพังอย่างสิ้นเชิงนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ ตัวของบรอนน่ะเขาไม่สามารถพูดได้นะครับเพราะว่าเนี่ยดู ดิ
Can you hear us, Thomas?
คือแบบคอพังตรงนี้ก็พังนะครับพังหมดเลยและนี่ก็เป็นการ confirm เลยว่า scene ตรงนี้นะครับ scene ตรงนี้แล้วก็ scene ตรงนี้คือเนื้อเรื่องหลังจากที่ฮักกี้วักกี้ทำการรุมกระทืบตัวบรอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันก็มีการ confirm เพิ่มเติมอีกหลังจากนี้นะ
It took twelve hours in surgery to stabilize eleven ninety-nine.
มันต้องใช้เวลาถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันในการรักษาในการผ่าตัดตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ให้มีความเสถียรภาพนะหรือว่าให้เขาไม่ตายนั่นแหละง่ายๆเลยซึ่งฉากที่เขาทำการช่วยเหลือเนี่ยก็คือฉากนี้แหละครับ นี่ ก็คืออันเนี้ยมันคือภาพหลังจากที่ตัวบรอนได้ทำการถูกรักษาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วและบรอนเนี่ยก็น่าจะปลอดภัยครับถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะแบบผุพังมากก็ตามนะดูดูพังอะเละจริงๆนะครับอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตรงปากกับตรงคออะคือตรงท้องก็แหวะนะครับเท้าเนี่ยก็พังโหดโหดมากๆเลยนะครับ
We keep him separated from the others now.
อ่าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางนักวิจัยจำเป็นต้องนำตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มากักขังไว้ที่ห้องที่มันแยกกับตัวทดลองตัวอื่นๆนะครับซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าบรอนอันตรายนะแต่ว่าทุกสิ่งรอบข้างเขามันอันตรายมากกว่าแล้วก็อันนี้ครับได้เขียนว่าอ่าเป็นกล้องวงจรปิดของ Playtime Co เนาะ แคมที่ ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ คลิปก็จบตรงนี้เลยครับ เอาจริงๆนะครับ ผมรู้สึกสงสารบรอนยังไงก็ไม่รู้นะ ในตอนแรกตอนที่เขาเป็นโทมัสคลาร์ก เขาไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองนั้นจะได้กลายเป็นตุ๊กตาขึ้นมา เขาคิดว่าบริษัทที่เขานับหน้าถือตาแล้วก็ทำงานมาอย่างยาวนานเนี่ย อาจจะสามารถช่วยให้เขาหายจากโรคมะเร็งก็เป็นได้ ซึ่งเขาก็หายจริงๆครับ แต่ว่านั่นเลยทำให้เขากลายเป็นบรอนขึ้นมา กลายเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ที่เขาเองก็ไม่ได้อยากเป็น หลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกรับน้องอย่างสาหัสครับ โดนฮักกี้วักกี้ฟาดไปหนึ่งดอก แล้วก็โดนคนอื่นรุมกระทืบอย่างทารุณมากๆ ตัวเขาไม่ได้ต้องการชีวิตแบบนี้เลย แต่ว่าทำยังไงได้ล่ะครับ เขาไปอยู่ในบริษัทที่มันชั่วร้ายมากๆประมาณนั้น แต่ว่าการกระทำนี้มันเรียกได้ว่าสมควรหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมแล้วล่ะครับ ว่าจะคิดเห็นกันอย่างไร และนี่นะครับคือคลิปวิเคราะห์เนื้อหาเบื้องต้นของเทปลับการฟื้นฟูของตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า คิดเห็นกันอย่างไรหรือว่ามีทฤษฎีอะไรเพิ่มเติม ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมอาจจะพูดอะไรไม่ครบนะ ถ้ามันมีจุดอะไรที่ตกหล่นเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเข้ามาอีกนะครับ แต่อันนี้คือการวิเคราะห์แบบว่าค่อนข้างจะเจาะลึกแล้ว แต่ว่าถ้าหากมันมีความผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะ สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ